สวัสดีครับเซียนมวยทุกท่านครับวันนี้วิจารณ์มวยเด็ดกับผมดีเจจ๊อบ เมืองอำนาจนะครับเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ รองไปที่หยกเพชรนะครับวันนี้รองเปิดหัวกันเลยนะครับเล่นมวยรองนะครับหยกเพชรครับ แล้วก็ คู่ที่2ครับรองไปที่สายนครนะครับรองกินเซียนครับ คู่ที่3ครับวุฒิเดชนะครับโคตรเด็ด2แล้วก็ตบท้ายด้วยดาวโคตรเด็ด1นะครับ4ตัวรวยวันนี้ช่องแรกนะครับ ไปกันต่อที่ช่อง7สีเลยครับคู่แรกนะครับ ลองไปที่เพชรดำนะครับ รองให้มือหักครับคู่ที่2นะครับก้องสุรินทร์รองกินเซียนนะครับคู่ที่3อำนวยเดชนะครับทีเด็ด1นะครับแล้วก็คู่ที่4ให้เป็นท่านรองนะครับเพชรกล้านะครับรองปิดฉากครับ ไปกันต่อคู่เย็นนะครับ คู่แรกนะครับโคตรเด็ด1เล่นไปที่โจอี้นะครับคู่ที่2นะครับ รองให้มือหักที่ฟิวนะครับ คู่ที่3นะครับรองกินเซียนไปที่เงาพยัคฆ์นะครับ แล้วก็คู่ที่4นะครับให้เป็นท่านรองที่เอกลักษณ์นะครับรองปิดฉากครับจากใจผมดีเจจ๊อบเมืองอำนาจครับ